ม่วนแท้
ป๊าด
ก่อนง่ายหนึ่ง ง่ายหนึ่ง
น่ะ ใส่หนึ่งไงหนึ่ง
ครับครับ
โอ้โหโอ้
พ่อแล้วบ่ หึ
พอแล้ว
จ้าจุกะกุกกุบคะเนียสิบายเส้น
นี่
ฮะอะไรวะ
ยังดอกกุบกุบกรอบๆแล้วว่ะ
บอกไปตัวทีตัวแดนแล้วบอกบ่เป็นเนาะ
ไปแล้วล่ะเอ้ย
อีหยังเครียด
สีหมูแม่ใหญ่
เรื่องฝัง
โอ้ มันจะเปียวเล่าท้องห้องกระเบียบปะนะ
ได้กบไงสามโตเลี้ยงกันอยู่หม่องนี้แม่อ้าย
เมื่อวานนะ
หม่องนี้แหละบางนึงนี่
โอ้ยไปดังกับบ่ถาเนี่ย
ตาอยู่กับหยางมาหาผู้
สิพ่ออีกนี่นี่
บ่
ครับ
โอ้ บ่นี่บ่มีหนองบ่มีสาอยู่
นี่หม่องจุดไข่แม็ก
เตี๋ยโอ้นั่นนะหม่องเขาไถนะ
อันนี้ออเดิร์ฟ
เตี๋ยรถไถจอดอยู่นะ
นั่นหม่องไข่แม็กนะ
เตี๋ย
ครับ
จัดไป
หม่องนี้ก็มีอยู่
พอแล้ววะเฮา
มามาจ้าพอแล้ว
บ่คันแต่งตัวดีทำบ่เดี๋ยวท่าแป้งอยู่พี่น้อง
เนี่ย ดินสอพองเดี๋ยว
ต้องป้อง
ต้องใส่เสียมบ่
บ่ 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 อันนี้มันเป็นดิน
ดินทราย
ใช่
บ่เห็นงามเด้อ
มันดิ
คุขูบขูบลง
นี่
นี่ตรงงามจน
เก็บตุย
เก็บตุย
บ่ตุยดอกทุ่มอยู่
แก็บนี่แปลว่ากบครับ ตามที่ผมจับใจความได้
ตุยแปลว่าอะไรอ้าย
ตุยแปลว่าอ้วน
กูแปลว่าเกือบไง
ตุยแปลว่าน้อยเล็ก
ตุยแปลว่าอ้วน
เกือบไง
ตุย ตุยนุย
มีแต่เล่าเว้าคอมเมนต์เนาะ
ตุย ไปพี่น้องตามไป
ไหนเอื้อย
โอ้เห็นแล้วตัวนั้น
สองไง
หมานแท้
สองไงสองไง
เอาเปิดพูดแล้วไง เปิดพูดแล้วไง
เอาคนละไงเลย
ให้เบิ่งรุ่นของเอื้อยก่อน รุ่นของเอื้อยก่อนบ่
โอ้ อันนี้ไงหยัง เขียดหัวกบ
เขียดหมูปะ
เขียดหมูบ่
เกยบ่มีกระดูก
บ่มี
ไงเปล่า ไงเปล่า
ไงเปล่า
อันนี้
ปลาสองไง
ว่าแต่ของ
เรื่อย
ตัวเจ้าของ
หนุ่ม
อู้
กำข้อเสือขึ้นมา
ตัวงามอยู่ บ่ได้เห็นงามเด้อค่ะ ดินเพิ่นเป็นผง
ดินผง
ดินทราย บ่คือดินเหนียวเนาะ
ใส่ตรงครับ งาม
แม่น ปึ้งปึ้ง
สวย
ตากแดดตากลมอยู่
ดู เขาคือบ่ เขาบ่ไงนี่ เนี่ย มาวิดมาเบิ่งแม่ เห็นบ่พี่น้อง
เป็นจังได๋อ้าย
นี่เด่น
ง่ายอีหลี
ถ้าบ่ง่าย
นี่นี่ห้อยเพิ่นนี่
ออกง่าย
ออกง่าย
แต่ตัวบ่ใหญ่ดอก
แสดงว่าง่าย ง่ายออกสงสัยขึ้นมาจากสระ
แม่น
เนาะ
พอแล้ว เอาแล้ว
กบหมอบ
กบหมอบ
โอ้ เหี่ยว
กบหมอบบ่ไง
นัวนัวได้เหี่ยวเพิ่นก็ได้
ยังมีกบหมอบเลยเนาะ เขียดอีโม่ โอ้โห จับง่ายเนาะ เขียดก็ได้ นั่นๆๆ
ว้าว
นั่น โอ้ เอา เอา
นั่นบ่ ไปทางไหน
ได้บ่ ได้บ่
อยู่เร็วเถอะ
เขียดอีโม่ เขียดขี้คุยพี่น้อง เกิดเขียดขี้คุย
นะ
มาพอแล้ว
ฮูจงปงอยู่
บังแสงนี่
บังแสงน่ะนี่เด้
ฮูหยัง ฮูปู
กระดาม
อันนั้นฮูกระดาม
ฮูแก๊บ
มาพี่มา
หัวกันนะ
มา มา
ขามด้วยนี่
อุ้ย งามเนาะ อุ้ย รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียว โอ้ งาม
บ่หานไปดอก คนอ้อมปานนี้
เต้นก็เมื่อยซื่อ
เต้นก็เมื่อยซื่อๆ
บ่เต้นหัวดอก
โอ้ย เก็บตุย
เก็บตุย เก็บตุย
แม่น บ่ขนาดเป็นใยแมงมุม
เออ นั่น
มา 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 อยู่ใกล้ๆ กันกับอันนี้เองนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวผีมั่งนี่ อุ้ย อีหลีเอื้อย
นะ
อุ้ย เหลืองอุยหุย ว้าว
งาม
เขียดให้ไผขึ้นหน้านี้หนังโง่
จับขึ้นมาโลด
งาม งาม
งาม งาม งาม
จับมาเลยทองคำ
เนาะ เนาะ หนึ่ง สอง สาม หมับ โอ้
ตัวงามพี่น้อง ใหญ่แล้วคือแบบ
เนาะ เอ้ย หมาน หมาน หมาน
ตัวบักตรงเลย
มาทีหลังดังกว่า
เนาะ จะได้จัง
เออ ตอนนั้นพากันมาแต่ตี 5
กลับละลาย
แล้ว
พออีกแล้ว
ปากตัว อุ้ย
บังแสงเนี่ย สุภลักษณ์ บังแสงเนี่ย
บังเสียง
บังแสง
โอ้ บังแสง
ตัวใหญ่ได้นี่ เลิก เอา
เสียม
แม่นบ่ล่ะ
ไม่ว่าเสียม
เสียม ยังแลบลิ้นแป๊บ
เกี่ยว เกี่ยว
แม่นกบบ่
โอ้ อาย
แลบลิ้น จักแล้ว
ฮะ
กบมันแลบลิ้นอยู่บ่กบ
บ่
บ่เด้ กบบ่แลบลิ้น
ข่อยหนีก่อนเด้อ
แลบลิ้นแป๊บๆ แป๊บๆ แป๊บๆ เนี่ย
ห่างๆ เนี่ยครับ อ้ายส่งซิกมาแล้วว่าแลบลิ้นนะ
บังแสงเนี่ย
เอาใกล้ๆ เฮ้ย
โอ้ย กบตัวอ้าย กบตัวนี้มันแลบลิ้น
ว่ามันแลบลิ้นเฮ็ดหยังอะ
สงสัยมันกินส้ม กินบักนาว
มีแต่กบกำลังอันนี้เนาะ กบวัยรุ่น
นี่แหละ
กบเท้า
กำลังมีแต่วัยรุ่นสร้างโตตัวนี้
กระดูกอ่อน กระดูก
กบวัยรุ่น
ต้มส้มแล้ว
เนาะ
เออ กินเลย
เจออีกแล้วนี่ไง
ไหน โอ้
กบ
นี่เด้
เอ้ยอ้าย
อันนี้หยัง อันนี้เขียด
ทีละเฮาก็ถ่ายกินน้ำอ้าย
อีหยังเขาเจย
อีหยัง
อุ้ย มองกบนะ
นี่คู่กันห้า
มองกบนัง
นะ
ห้อยตัวเดียวนี่
ห้อยตัวเดียวล่ะเขานัง
แม่นบ่
เล่นมาแม่น
ตัวนี้จังแม่น
ว้าย ห้อยนี่
แม่น
โอ้ เขียด เขียด เขียด
อุ้ย เขียด
อีหน้า
เขียดน้อย เขียดน้อย อย่าไปเอาเขา
อีหมื่น
บ่เอา บ่เอา
ต้มส้มแซ่บใส่ยอดผักติ้ว
โอ้ย สาวเจยบ่สนด้วยนั่น มันเม็ดขี้ดินกันคุ้มหนุ่มหมดดิ
สาวเจย
งัด งัด งัด
เว้า
งัดเอื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ย อยู่ทางงัด
เอา เอาเอ้ย อุ้ย มื้อนี้มาได้สวยเลย เอ้ย หมานดีค่ะ อุ้ย ตามข้อเสือออกมาเลย
เหนียวแตกจาก
งาม
งาม สองไง
เออ สองไงครู นี่ นี่ของเอื้อย นี่ของสาวเจย
ของสาวเจยเป็นไงเขียดวะเนาะ นี่บ่
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
นี่
นี่เด้อ
เอา
เนี่ย
อุ้ย เอื้อยก็นี่ อ้ายก็นี่ อ้ายก็
ทางว่า ทางว่ามันสิบ่แท้
เอ้ย อันนี้ก็นี่ พร้อมกันครับ
พี่ จังแม่น
อันนี้ของจริงครับนี่
นี่
นี่ของจริง
อู้ เห็นเนาะ
ของแท้
เห็น ไผเสียม
ใส่วัยรุ่น
ใกล้อีกล่ะ
เกี่ยว
บ่ทันได้
เกี่ยวซอเอาได้อยู่
เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวหักเด้อ
หักดอก นี่ได้
นั่นได้แล้ว
จับมา
บ่ได้
ต้องเสียมยังวะ
ต้องเสียม
เสียมไว้ใกล้มือ
สิซักหลังเขาดิ
เสียมหน่อยเฮาอยู่ไส
อยู่นี่
พูน
เสียมมือบักจก
เอ้า
จับเลย
เฮ้ย มีตัวใหญ่ตัวเอื้อย อุ้ย เบิ่งหน้าก็หูเลย
นี่มีแต่ตำแขนเนี่ย
บ่
เออ ไม่เคยหักขาหรอก
จ้า
มาส่องยามคืนนะยาย
ไหนยายก็ไม่หักขาหรอก
โอ้ ตัวนี้ตัวตรงเลยนี่
โอ้
เต็มกำมือเลย
ก็ว่าแต่ตัวน้อย
กบใหม่
จ้า
กบใหม่
วันนั้นป้าใบแกหา
พี่ ง่ายกบเห็นบ่พี่ นี่
ไม่มาพี่ก่อน
ไม่เด่นฮะ
มาเปิดของสาวเจยก่อน
ถ้าพูดกับพ่อกัน
เออ พ่อ อุ้ย
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนแม่นบ่
แม่นบ่
โอ้ แม่น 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 ดีๆ นี่
พร้อมกันเลยครับพี่น้อง
นี่ดีนี่
เกิดกับพ่อ
เอา บ่เต้นออกแล้ว เอาไว้นี่แหละ เอาตัวนี้กัน
ถอยออกปั๊บโดดที่นั่น
เห็นถุงมือนี่มันถุงมือในรถข่อย
มันมีขายแต่อยู่สนมเนาะ
ถุงมือสีเขียวนี่ของบาวิดเด้
บุรีรัมย์ก็สิมีอยู่
พ่อเบิ่งเอื้อยมือดังมือจ้ะ
อุ้ย
บ่ดัง
โอ้ ง่ายรูปแล้ว
โอ้
โอ้ บักหอยอีก
โอ้ย
เอา
สาวเจยเอ้ย จะเป็นเนาะ
โอ้ย อ้ายนี่ก็ตัวง่าย
บ่หมานก็ยังบ่หมานเนาะ โอ้
โอ้ย
คนบ่หมานมาพี่
ผู้เป็นมึงก็นั่งเก็บลงโลด
มันคือเนาะ เออ
คนบ่หมาน พี่เบอร์ของแท้ครับพี่
พี่
ปากได้ดีเลยเพิ่นว่า
อันนี้ของแท้นี่
ดูลง
คนบ่หมาน
เออ นี่ของแท้ครับนี่ งัดขึ้นก็เชอรี่
โอ้ ทั้งสุกยัง
สุกไปยังแห้ง สุกจนสุก
เลย
คนบ่หมาน
สุกจนสุก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นโตแล้วเห็นโตแล้วเห็นโตแล้ว
บอกเขาของแท้
โอ้
จับเลย
จับโลด
นี่
โอ้กินกู
นี่เขาจะเอิ้นไงกบนี่
นะ
เอ้ย อันนั้นไงหอย
จากว่าเขาเจอไอ้กบ
กงในหอยจังได๋จังโมโห
ไก่ๆกันเลย
เขาเจมานั่งแปะอยู่นี่เองมื้อนึง
กบเพิ่นว่าแม่น
เอาขุด
แล่นเอาเสียม
เอาให้ขุดนะ
พูนนะ
โอ้คือไงโอ้คืออันใหญ่แมงมุมคือ
ยายแมงมุมก็อยู่เอ้ย
โหเห็นโตอยู่เห็นโตเขาอยู่
บ่ได้ โอ้โห
มันมีใยแมงมุมย้อนว่าอันฝาไงเพิ่นอุ้ยแนบลิ้นแล้ว
โอ้ คนมานเฮ็ดได้โอ้ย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 
แกดิ้นกระแทก
จับขึ้นมา
โอ้ย
เออ
นี่
อุ้ย
อันนี้ให้ซะเจย
อ่ะ
เนี่ย
เอาไปโลด
ให้ลิต้นนะให้ลิต้นลิต้นข้าพ่อง่ายหอยบางหนึ่ง
บอกแล้วว่าให้ไปเรียนวีซ่าเริ่มอะไรครับ
ไอ้ก็สิตัว
ก็จอยให้มานี่
โอ้ยอีหลีของท้าจอย
นี่
โอ้ยออกจากไงแม่นไอ้เคลียร์นี่จับผู้เอื้อย
จับ โคตรสิมานเฮ็ดจะได้กับพ่อเนาะ
เนาะอันภาษามานาง
เขาบ่ได้เขาง่ายเนาะ
บ่ได้เขาง่าย
ออกจากไงมั้ง
โอ้ยนี่
แน่แน่
ออกง่ายนี่
โอ้ออกไงบ่นี่แม่นอ้ายอ้ายนี่
เออออกจากหา
แม่นบ่
แม่นโต้ใหม่เลย
โต้ใหม่เด้นี่
ไม่แล้วมันมาเฝ้ากัน
เออ
กบจังไหนจะมาหลายคักเสีย
อีหยัง
ตัวใหม่
เอ้า
ตัวใหม่ตัวใหม่แม่นบ่
แม่นบ่
โอ้ตัวนี้ออกจากไงอีหลีนะ
ออกจากไง
นั่น
โอ้เขาออกมา
โอ้
ออกจากไง
จากไงนี่
ออกมาหยังละวะ
ออกมานั่ง
อากาศ
เสียใจด้วยสาวจุ๋ย
โอ้ยเนาะ
มารับอากาศ
เอาแม่สาวจุ๋ย
ไอ้ก็เอิ่นมาแต่ข่อยมาดมอีหยังดอก
ไข่ไก่แตกบ่
เน่า
แม่นบ่เน่าบ่เน่าไม่อยู่พุ่งตกออกจากดาก
ไปต้มให้บาวิดกินไป
มันนี่เดี๋ยวพากันแกล้งกันเยี่ยม
เฮ้ยเอาให้อีกาซะไว้ว่างไว้ให้อีกาเขากิน
นี่นะ
เออวางไว้เดี๋ยวเขาก็เห็น
คือเก่าดิ
เออเดี๋ยวเขานำมากิน
บ่สั่นมันว่างหลงจะเน่าเห็นบ่
เต้
เน่าๆน่ะแล้วนางมา
เอาไปโหลดครับถ้าอยากได้หลาย เอาไปดีตัวไข่นี่ไหม
เอาไปเลยเนาะ
เออเอาไปครับ
บ่ได้จงเด้
อยากได้หลาย
ผู้ข้างขาวเลย
เอาเบิดพูดถึงว่าเจอเอาเบิดตัว
ไหนอยู่ลึงอยู่ตื่น
อยู่ตื่นครับ
เอ้ย
นี่กบเท้า
กบตัวเดียวกันรุ่นเดียวกัน
กบเดียวกัน
พ่อกับเมียไปใส่เบิ่ง
พอกับเห็นห้อยอยู่
ปลาลูกปลาเต่าที่มา
ดูกับว่ามีแต่รุ่นเป็นดาหัก
อยู่บ่ออกแล้ววะ
อยู่
อยู่บ่
อยู่
อยู่เอ้ยอยู่
อยู่
พูน
อยู่อยู่อีหลีเชื่อโลด
อยู่บ่เอื้อย
อุ้ยอยู่ใหญ่ทำได้นี่
เสียมมา
เสียม
ตรงดิ
ก็ยังวะ
เอาคือหมาน
โอ้ยทั่วๆโอ้นั่นทีที
เออตัวๆเนี่ย
จานอายญาติเรา
แต่เฟื่องบ่โปกไหน
ทั้งสีทีทั้งสีรั่วน่ะหน้ากอง
จับโอ้ตัวงามตัวนี้
เอ้า
โอ้
ตัวนี้บ่ให้เด้อตัวนี้
อุ้ยตัวใหญ่
ของเขาเจยได้นี่เอาจะให้อายเอาไปกิน
เอาไปหาไทยตันเลน
เกียร์กันก็อยู่ เออตัวนี้งาม
พี่ไง
ตัวนี้งาม
ไอ้ต้น
อุ้ยอยู่หลายนี่
เออ
ไปอย่างออกจากง่ายนะ
เบิ่งเห็นไหมงามงามงามคือหางนกเอง
โอ้ยเขากำลังอยู่
กำลังมาหลี
หน่อย
นี่
กำลังหลี
นี่
ก็สิอยู่ได้สำนีแล้วบ่ลงปีหรอก
โอ้ลงไปอีกบ่ได้
ลงบ่ได้เบิดปัญญาลง
นอกจากสิไปสา
หมดปัญญาลง
แข็งแล้วดิน
พอกบนะอยู่นี่ก็พอคือกันนี่เด้นี่เด้นี่
เอาอีกแล้วพี่น้อง
นี่ต้องปองอยู่เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเอาตะพุ่นก่อนพ่อกับพ่อพร้อมกัน
อันนี้เรื่องจริงครับพี่น้องนี่พ่อพร้อมกันเลย
มื้อนี้เสียงอาจสิบ่รอเด้อพี่น้องเสียงเหียบ
ก็ยังบ่ถือเสียงมานำ
เสียงเหียบ
อมบักมี่ตัว
โอ้ย
ผมบักนี่
แม่นครับบักมี่
บ่บังแดด
โอ้
บังแดด
ไอ้ละเสียมอุ้ยลายอำอายเลยเนี่ยเออมามามา
จำได้อยู่ดอก
เสียมมาเกินเลย
พูดพี่
รักลงเลยรักลง
แม่นบ่เนาะคันว่าเซาเจอพอสิบ่ใจปานใด
โอ้แม่นโอ้ยเนาะบ่ตัวดอก
ถ้าบ่เป็นห้อยก็เป็นกิโปมเป็นหยังไปซั่นนี่
นี่เห็นบ่นี่
มาแล้วงัดได้แล้วงัดได้แล้วอ๋อ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้นี่
งัดได้แล้วจับมา
นั่น
เอ้าตอนนี้ยกให้เอาไปโหลด
พุ่นนะ
สิไปเอาตัวพุ่นดอก
ไปครับต่อเนื่องเลยพี่น้อง
มา
รุ่นไปแล้วกันครับ
เอากบ
ใช่ล่ะจำมองได้ปะ
นั่นจำชื่อได้บ่
โอ้ของอ้าย
แคร่เนาะขุดขุดเสียมเลย
ทุ่มๆเลยเนาะ
ขอแต่ทุ่ม
อยู่ว่าแต่เอาทมๆตัว
เออ
เดี๋ยวครับเรียนรู้ภาษาไปนํครับพี่น้อง
แม่นบ่
เอ้ยมันจะจุย
เสียม
เอาเมียนบ่เลือ
เอาไหลลงไปปีดแม่นไปบ่แม่นเด้
มันเป็นจังไดอ้าย
เห็นแลบลิ้นอยู่เนาะ
นะแล้วลิ้นอีกแล้ว
ไดโนเสาร์แท้
ค่อยๆนั่นโอ้โห
โอ้นั่น
โอ้ของอ้ายทุ่มอีหลี
บอกตัวนี้
ๆต้องหมาตรงตรง
อ๋อจับจับจกจกจก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยทุ่มไปว่าไงบ่เลือนกันดอกอ้ายโอ้ยเสียมถือหัว
ดำเสียมโอ้ย
เบา
บอกแล้วว่าจะเอาเสียมใหญ่มาให้เอาเสียมน้อย
ยังออกคางโอ้ก้มยังออกคางบ่
โอ้นู่นดีจนว่า
โอ้โหเสียงงามเถอะเสียงมวนเถอะ
ป้า
ผูงใหญ่เลยนี่
แดงจึงคืน
โป่งใหญ่ได้นี่เนาะ
อุ้ย ตัวใหญ่ นั่นเด้
เสียมเปิดหน้าจักหน่อย เสียมเปิดหน้าบ่
เออ นั่น เอ้ย แห้งดีอยู่
เออ เอ้า ไปสับโอ้
เอ้ย เราบ่เคย
บ่ถือพ่อโต
เอ้ย เราบ่เคยป่วยคือจั่งพวกเฮาเด้
อ๋อ
อยู่ไปป่วยเฮ็ดหยัง
ป่วยจะได้กินยายามเช้าซุมื้อ
ก่อนอาหาร
กินยาเขาเบิ่นป่วยดอกเด้ เขาเป็นโรคประจำตัว
แม่นอยู่ ขอเบิ่ง
ก็เอื่อยแล้วมาใกล้
นี่ นี่
ไป
เอาต่อเจเปิดเบิ่ง
แม่นเนาะ
แม่น แม่น
แม่นบ่
แม่น
แม่นมา
ห้อยไผเคลียร์บุ
โอ้ย
แม่น แม่น
สาวเจอแล้วเคลียร์แล้วบ่เอาไป
แม่นบ่เอื้อย
แม่น
โอ้ย ให้
โอ้ย ตัวเฮา
นั่นเด้ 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 ไปพุ่น ไปพุ่น
ให้
ไปพุ่น เออ ไปพุ่น นั่นเสือบ่มันนี่
โอ้ย เนี่ย สิให้อีหยังอ้าย เจ้าจะให้หยังข่อย
ฮู้จักบ่
ถ้าสาวเจเปิดแล้วบ่แม่น
เอ้ย ฮู้จักบ่แม่นอันใด อันที่พากันโอ้ยนั่นล่ะ แดดเริ่มฮ้อนแล้วครับ
สาวเจเรียน
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยแดด
ไม่ชัดเจนเลย
สปอตไลท์ส่อง อุ้ย นั่น จ่อย อยู่ อุ้ย อยู่ตื้นๆ ตัวนี้ ไง ไง
ซ้ำแขนนี่
แขนอะไททัน อู้ ตัวใหญ่อยู่ดิ
ว่าตัวงามอยู่ได้
ตัวใหญ่ดินี่ นั่น อู้ย
ขาวจั่ว
ตรงๆ เลย
จับ จับ
หยังเป็นหัว หยัง
หอยทม
โอ้
หอยสัง เผื่อบอกหอยสังน้ำจืด
หอยทม
ใส่จักโตแล้วบุญ มันส่งหมาน แต่กบเพิ่นโตบ่ค่อยใหญ่เนาะ โตกำลังงามๆ ว่ากระจกเอาคือแม่นบ่
แม่นห้อยจุกดอก
ห้อยกบมัน กบมันออก
ห้อยออก ไง ขุดเบิ่งราคาเขาอยู่
กบมันออกจากไง
ราคาเขาอยู่
เบิ่งสิล่ะ
โอ้ ออกแล้ว
โอ้ โตซ้ำ
สร้าง
บักใหญ่เลย
โอ้ย คันไงซ้ำนี่โตสิซ้ำใด
เนาะ
โตซ้ำเต่าไปเลย
โอ้ย
ไปอยู่ทางใด
เอาไปใส่หม้อปลาแดกแล้ว
ไงแห้ง
โอ้ย น้ำยากับปุ่น
กึบ โอ้
แม่นบ่ล่ะ
เอามือก็ได้เด้อ ให้เด้นกบพี่มันอยู่ตื้นๆ น่ะ
โอ้ หัวขึ้นนี่
จับ
เออ
เกือบเต้น
กบข้างล่าง
กบผู้
แม่นี่บ่
มา มาเบิ่ง
แม่นบ่เลย เสียงคือแม่น แม่น แม่น แม่นอีหลี
ห้อยเขาเคลียร์อะไรนี่ แม่น ไผเคลียร์วะ
หมู่เฮา
ผมนี่ล่ะเคลียร์มื้อวานมื้อก่อนนี่
เอาซับ
ซับ ซับ
นี่เด้ห้อยอ้าวนี่
แม่น แม่นตัวนั้น
ค่อยๆ ค่อยๆ สิซับกบ
บ่ถืก มีจังหวะตัว
มี
มี อยู่ครับ มีกบอยู่
ลักษณะ
นั่นเด้
นั่นเด้ หมานเนาะ
จก จก
โอ้
โอ้ตัวงามอีก
จก
จกนะ
จกจก
โอ้ เลือกเอา เลือกเอาตัวไหน
เลือกเอาตัวหนึง
ตัวใหญ่เหรอเนาะ
แล้วสำการกบสองตัวสำกัน
พี่น้องมันก็อยู่ไกลๆกันเอง
ของเดียวกัน
อยู่ใกล้ๆกัน
แม่เดียวกันเลย
โอ้ย
นี่อยู่นี่
คัก แต่ยังว่าสิอยู่บ่
ใส่งาม นี่นะ
มันได้ห้อยไปเขียด
ได้ถูก อยู่ นี่นะไอ้ขี้โพนสวดพอ
เป็นยังสิบ่อยู่ผู้ก็เป็นแบบนี้
อยู่เสียมเสียม
อยู่เลือกผม
บ่ถือกบพ่อโตนะที่ทับมานี่
หัวหัว
แม่โอ้ตัวเขียว งาม
หุ่นหูหนึ่งอยู่หุ่น
อันนั้นไงป้อมนั่น เสียงเหี่ยวนั่น
มันมีแปลวนะโอ้เฮ้อนั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้
ทองไข่ออรอ
ใสๆนะ
กบเป็นโรคตับบ่
ปากเพิ่น
อุ้ยบักหอยอย่าไปงัดเด้อ
นะ
บักหอยหน่วยบักใหญ่เลย
หอย
พุ่น
หอยใหญ่
หอยของง่ายเท่านี้
หน่วยหนึง
เอาไปวะ
จะค้ำบุนี่
พี่น้องเคยเห็นหอยใหญ่บ่
เห็นดูโหด
นะ
นะ
เห็นดูโผดอาย หมาหน่อย
หมาน
มาทั้งกบทั้งหอย
อืม
นี่เด้อนี่เด้อ
เปิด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 
เปิด
เอาเปิดธนาคารเปิดธนาคาร
ง่ายแฝดครับพี่น้อง
ง่ายแฝด
ง่ายแฝดอยู่นำกันได้เห็นบ่
ตะพูดเอาตะพูดก่อน
สอง
ตัวใดสิมีกบอ่ะแต่ที่แนวมันมีแหละไงหนึ่งนั่น
มี
มีกบไงหนึ่งเลย
อาจสิง่ายตัวเดียวกัน
แต่กับบ่แน่
โอ้แต่นั้นบ่มี
งานเห็นหมอนบ่มี
นี่บ่
เห็นโตแล้ว
โอ้ตัวนั้นเลยมันออกไปนี่เห็นไงไม่อายนะ
เออเอาตัวนี้อยู่พี่ครับ
เดี๋ยวจังบ่มีเด้อีกอันนี้บ่มีเด้
นี่ตัวนี้มีเพราะว่าฝาไงปิด
บ่มีทั้งสอง
เตอเถียงกันเอา
มีมีนั่นนี่นั่นโอ้ยบ่มีทั้งสองไปจังไดวะฮึ
หยากันเอาตาสือ
เออแต่อย่าง
บ่มีซ้
ให้นั่นแหละ
ญาติกัน สวดอยู่จนบ้านเพิ่น
บ่อยู่บ่โต
บ่มีความ
บ่อยู่ใส่
ำเนาะไปอยู่ไส
เลยนี่
ว่าจะญาติจะญาติกันจะญาติกันว่าเลย
โม่
ได้ขี้หมู
สองไงได้ขีดอีโมตัวหนึง
โอ้ยง่ายแฝดสำนักเนาะ
ไม่อยู่ใส่
ตัวนี้ของแท้นี่
โอ้โห
โตแล้วเสียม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 
โอ้บ่ฝนเสียมคือเก่า
เอาเอ้ย
ดินเจียน
จกจก
โอ้นั่นเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเออนี่ของแท้ครับ
ของแท้เลยนี่
เออ
โอ้ยดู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 
ตัวแรกที่พุ่งบ่ได้แต่เอื้อยชั่วกว่าหมู่มึงจะเถียงห้อยญาติกันจนแขน
เข้าเพื่อนกันมุนเบิด
แดดฮ้อนเลยพี่น้องงานหน้านี่เขาก็สิหาจนเกือบ100%แล้วครับ เดี๋ยวเข้าโฮมกันแดดนะโพด เออมองนี่เพิ่นไทยแล้วนี่ถ้าเพิ่นบ่ไทยนี่คักเลยนี่ ไปเข้าฮ่มไป เอาละ ร้อนร้อน
เดี๋ยวสแกนเบิ่งก่อน
สแกนเบิ่ง ถือว่ากบหลายพี่น้อง แต่ว่าตัวบ่ค่อยใหญ่ มีแต่กบ ตัวพอดี กบใหม่ เออ กบพอดี แดดฮ้อนแล้ว ย่างเข้าฮ่มก็ว่าพออีกแล้ว เอาปิดจ็อบ ปิดจ็อบ ตัวสุดท้าย สองไง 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 แม่นบ่ สองไงบ่
เอาไงนะเอื้อย
ไง มันสิอยู่บ่แค่นั้นแหละ
อยู่ เอาไงได้ก่อน เอาไงนี่ เอาไงหนึ่งก่อน เอาขุดไงนี่ก่อน ไงหนึ่ง ไงหนึ่ง
น่ะ ใส่หนึ่งไงหนึ่ง โอ้ นี่นะ
ไงนี่ ขุดไง
คิดว่าตัวเนาะ
อุ้ย ตัวนี้ใหญ่
โอ้ย เห็นโตอยู่นี่
อุ้ย
กบแน่นอน
เดี๋ยวถามบ่าววิทย์ก่อน
ถามบ่าววิทย์ก่อน
โอ้ แล่น
เอื้อนั่นน่ะ
แล่นอุญูอุญูมาเลย
แล่น
อุ้ย ตัวนี้ไงมี
เห็นโตเลย ฝาเห็นดังทางผีได้เอื้อย ไงครู นี่
นี่ นี่ไงหนึ่ง
ตัวนี้ก่อน
มาลุ้นตัวนี้
ตัวใดก่อน
ตัวนี้กบแน่นอน เห็นโตอยู่
แม่นบ่
เคลียร์ฝาเพิ่นเปิด
เอาเอื้อย
กบแท้ตัว
กบนี่เห็นโต
เห็น
งัดอีก งัดอีก
เห็นห้อยเพิ่นสงสัยตัวนั้นเนาะ
ดินเป็นดิน
เอา งัด
เหนียวดาน
งัดบาดนี่
อู้ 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 เอา
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โตโต
เอาอีก เอาขึ้นบ่ได้ได้นี่
ได้ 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 เอื้อยได้ อุ้ย
อุ้ย ตัวนี้ใหญ่
อู้ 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 ใหญ่กว่าหมู่
เอา สาวเจยให้ฮู้นั่น
โอ้โห
เอา ให้ฮู้นี่
ก็บอกว่า
อยู่บ่เยอะหรอ
แต่ที่แรก
อยู่บ่ อยู่
อยู่ครับ
โอ้ย ใกล้กันเลยแม่
ตัวผู้กับตัวแม่ได้นี่
อยู่ อยู่ นั่นเด้ เห็นโตแล้ว
กับผู้
แม่น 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 เอื้อย แม่น
นั่นเด้ ออก
ผู้กับแม่อยู่นำกัน คู่กัน
โอ้ย
นี่ตัวผู้ครับ
อุ้ย ดิ้นจังได๋จังเหนียวเอา
ป๊าดตัว
จับแขนเขาขึ้นมาไหม
เออ นี่ โอ้ ตัวงาม
งาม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  พูดละ
ยกยก
ไหน
เอ้ย พี่กับน้อง
แม่น แม่น
โอ้ พี่ ได้ตัวพี่อีหลีตัวใหญ่ โอ้ย น้องก็น้องโพด
เอ้ย หมานครับ หมานเนี่ยอีหลีพี่น้อง
ป้าป้า เขาห่มฮ้อน
บ่แม่นอุปสรรคเลย
ฮ้อนอีหลี
ความหมานชนะครับมื้อนี้ สุดยอดอีกแล้วครับ
กินแต่ย้อนอายเอื้อยมื้อนี้
เออ ได้กินย้อนเอื้อยหลายที่เราเนาะ
แล้วพี่น้อง นี่
ตื่นเลย โอ้
งาม
ตัวงามตัวนี้
โอ้ อยู่ตื้นๆ หนึ่ง
จับเลย
โอ้ มาแต่ต้นหน่อยแหม
ตัวอย่างงาม
ตัวอย่างงาม
อู้ได้หลายละเป็นโลละ
ระวังงัวด้วยข้างหลังกัน
เขียดหลายหลายพี่น้อง
โอ้ สี่ตัว
คุบไว้
คุบไว้
สี่ตัวสวยๆ เขียดโม่หลายเนาะ
แม่น
ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ถ่าย
บ่ได้จับเอา บ่ได้ถ่ายนำ
อุ้ยนั่นๆ
จุ้ยๆ เขาแต่งัวแล้วบุงวันเดียว กินกินยาสบายใจ กบจุ่มน้ำกันพี่น้อง
เวลากลับแล้วเนาะ
ได้เวลาแล้วแดดฮ้อนแฮง
เย็นๆก่อน
เออ ติดโด่งๆเลย
ได้หลายเติบ 10 พุ่นว่าเนาะ
10 เกิน
จ้า
10 ขึ้น แต่กบเพิ่นโตแบบบ่ค่อยใหญ่เนาะ กบโตพอดีพองาม
หน่อย บัว ตัวใหญ่ ปะปนกันไปเนาะค่ะ ไป
เอาบัวไปตำเลยนี่ โอ้ แฮะแฮะมาแล้ว เอิ้นหาเมียล่ะ แฮะแฮะพุ่น กล้วยน้ำนาซาวเจยเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้กะเนาะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ